นี่กบฮะกำลังงามๆ
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบเพาะกับบ่าวน้อยคือเก่ากับบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยนี่อยู่บ้านบ่าวน้อยมื้อนี้พี่น้องมีเมนูมาเฮ็ดกินแลงเนาะ <laughs> สบายดี
สวัสดี
ก็คือ
นั่งดีๆก็
สิก้อยกระป๋อมนี่โอ้เหลืองอยู่ใช่มันไหม้แห้งเด้อ
บ่
เอาเอาแบบเหลืองๆกรอบๆอันนี้ก็คือแม่นอ่ากระป๋อมที่ไอ้วินเพิ่นเอาให้พี่น้องตอนบ่าวน้อยไปบ้านเพิ่นเบิ่งเว้นนี่อ้ายเพิ่นเอาให้หลายคักพี่น้องมีแต่โตบ่บ่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยกระป๋อมเพิ่นไปเยื้องเนาะหลังจากว่าบ่าวน้อยโทรหาเพิ่นว่าสิไปหาเพิ่นก็เลยไปเยื้องกระป๋อมมาให้นี่สบายดี
สบายดีแน่ติลูกสบายดีพ่อแม่พี่
อีแม่
เออมันคือเห็น
น้อง
สบายดี
นั่นน่ะ
เอาสบายดีแน่ลูก
สาวเกสบายดีมั้ง
เออ
ก็ไอ้สุกเนาะ
สบายดีไหมพี่น้อง
นี่
สบายดีนะ
สายป่านเบิ่งสายป่าน
สายปลาสบายดีเออ
พี่พี่พี่ถูถูมาทางนี้
ถูไปใจนะบ่าวปุ๊
ถูมาหาลาบ่าวพี่มา
ไปหานะบ่าวปุ๊ถูสบายดี
สบายดี
สบายดีงามๆ
งามๆเบิ่ง
ถูสบายดี
สบายด
ถูเบิ่งี อ่า
ของมันถูกไปสองเถื่อสามเถื่อแล้ว
<laughs> ว่า
เออจะบ่เอาบินไปให้มันมันก็เศร้าแล้ว
เจ้าบ่ปิ้น
ตอนนี้มานั่ง
เดียว
อยู่หลังบ้านพี่น้อง
เฮ็ดหน้าเยื้อบัว
จักหน่อย
คุณรู้สึกยังไงคุณอินดี้
สิก้อยกระป๋อมกับก้อยมดแดงไข่ไข่มดแดงอัน
เอาเป็น
น้องเกเอามาให้พี่น้องเพิ่นว่าให้มาก้อยกินนำกันนี่พี่น้องอัน
มันใช้ว่า
น้อง
น้อง
น้องปลาตอนนี้อีพ่อเพิ่นจูบน้ำใส่แล้วพี่น้องจูบน้ำใส่ว่าสิเอาปลามาปล่อยบัดรอเพิ่นแหละรอมัน
เฮ็ดก็บ่ได้เกลือ
น้ำใสกว่านี้ก่อนเนาะ
ทำไมตัวเหม็นอย่างนี้
ว่าสิเอาปลาลูกมาใส่
ใส่เกลือมันได้มันนี่มันเบิดห้ามนะฮะ
มาปล่อยใส่ ก็เริ่มปลูกของแคมๆแล้วพี่น้องเอ้ย
มาทำหยัง
ของแคมๆแล้วก็ปลูกผักบก
หืม อืมจากแม่งข้าวสารข้าวเปลือกแม่งมะ
ไปมาเบิ่งหน้าตากระป๋อมเฮาเดี๋ยวบ่บ่น้อยสิก้อยให้เบิ่งเด้อคลิปนี้พี่น้องเอ้ย
เอาแรงเขาคั่วเอ้ยเขาคั่วเขาอันนี้
พอดีกระป๋อมเฮาปิ้งแล้วก็ต้องใส่ขี้เนาะขี้หลายๆคันบ่เอาขี้ออกนี่คือ
กินบ่ได้
อะลูกอะ
<laughs> ทีแรกว่า
แนวมันต้องเอาขี้ออกกระป๋อม
อืม
ใส่เอาใส่เอาข้างในมันออกมันจังอันนี้
ไข่กว่ากระปอมบะ
ไปเอาน้ำมาโหลดถ่าดีกว่า
ปอมดงเนาะ
อะไรพี่น้อง
กำลังกายเบิดเวลาออกกำลังกาย
มันสิเหาะมันสิโตหน่อยมันสิเป็นแนวหน่อยพี่น้อง
เอาแม่ป้อนแล้วนะป้อนแม่ใหญ่ครับ
ใส่ขี้มันก่อนพี่น้อง หลังจากปิ้งสุกแล้วเนาะ พอแล้วเนาะส่ำนี้เนาะสุกแล้วเนาะ
อืมสุกแล้วส่ำนี้ฮะ
เออซาวเกมา
เออไปไปเฮ็ดใส่มะ
ไปเฮ็ดเลย
นี่มีสาว
มื้อนี้น้องเกเอาอันไข่มดแดงมาให้เนาะ อยากกินไข่มดแดงเพิ่นมาให้อ้ายน้อยก้อยให้กินแหน่
อยากลองกินฝีมืออ้ายหน๋อยลองสิแซ่บดูบ่เนาะ
อ๋อไผไปแหย่
อีพ่อ
เอาไม้มาให้
พ่อเจ้าบ่ไปแหย่ ใช่ไหม
เราเพราะว่าเลาออกมานาเดะ เลาเห็นเลาก็แหย่มาเลยนะ
อ๋อ เบิ่งสิติดไม้ อ่า โอ้น่าจะไข่มดแดงหลายเนาะ
แม่น ประมาณ
พ่อเพิ่นพี่น้องไปแหย่ไข่มดแดงก็ได้
เพิ่นออกไป
แบ่งมาหลายบ่นี่ครึ่งบ่
หลายเติบเนาะ ก็แบ่งกันกินแหน่
แล้วพอกินอยู่บ่ล่ะอยู่เรือน
พอพอกินอยู่
อ่ะ
อยู่เรือนก็บ่แม่นสิมีไผเนาะ คันออกมาพี้ก็มีแต่สามสองคนเขาอยู่
มีแต่พ่อกับแม่จ้ะเนาะ
แม่น กับหลานน้อยน้อยมันก็บ่จักสิกิน
อ๋อ นึกว่าแม่เจ้าได้แหย่พ่อเนาะ
จะกินอยู่บ่ก้อยกระปอมความเจ้ามักอยู่บ่
เคยกินแต่ป่น
อ๋อ ก้อยกระปอมแห้งแซ่บนะ
คือตัวน้อยแท้วะ
มีแต่โตน้อยๆแล้วเยื้องมาบักหลายๆพี่น้องเอ้ย อ้ายวินเนาะ
กระปอมลงมันแซ่บ
หลังจากไปหาอ้ายเพิ่น เพิ่นก็ บ่แต่ไปหาอ้ายเพิ่นแม่น ต้องมีของฝากของต้อน <laughs> ถ้า
นี่
บอกเพิ่นไว้เพิ่นก็ไปหาไว้โลด
มีกระป๋อมกับยานางเนาะ
อะ กระปอมกับยานาง
ยานางหั้นเราเอามาบักหลายหนึ่ง จนบ่ค่อยบ่ค่อยได้กินดอกยานางก็ได้
บ่มีหน่อไม้แกง
มีแกงก็เรือนเราบ่ค่อยแกง ก็เลยบ่ค่อยได้กิน
อืม
ที่กระเพาะหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองเฮ็ดสิบปลายถุงก็ยัง
มาพี่มาพี่มาพี
บ่เบิดซ้ำ
่ มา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 
กินหน่อไม้ดองมันบ่แซ่บ
กระโดดกระเป๋าเร็ว เร็วเร็วเร็วมามา
พี่น้องกระป๋อม กระป๋อมดงเนาะถึงสิโตน้อยมันก็มีไข่ได้ได้พี่น้อง บางโตก็มีไข่ได้ มันเป็นแนว
ปอมนี่
แนวน้อยเนาะ เป็นแนวมัน
มันสิ ทีแรกว่า
อินดี้อยากไป
เราว่ากินอยู่บ่กระปอมเราว่าเยื้องมาให้
เอาสิไปเอาอันนั้นก่อน
อ้ายวิน ก็เลยว่าเอ้าเอาอยู่บ่วะย้านอยู่เรือนบ่มีคนกิน
เอาน้ำมา ไปแล่นซ้ำค่ำ
ก็เลยเอาเอามาซะ ลองมาเฮ็ดเบิ่ง บางนั้นก็บ่ค่อยได้กินมักกินปานใดดอก
มา
แต่ว่าเหิงๆจั่งสิได้กิน
ไป
ไปกับบ่าวไป
ถ้าตัวน้อยๆก็มีไข่เนาะ
อะโดด โดดจริงจริง
เดี๋ยวรอเราเอาใส่ขี้แล้วก่อนเนาะเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ มันสิ
เอาตัวนั้นพู้นเอามีดตัวนั้นพู้นมันจะบ่
เอามีดที่อันนั้น
มันผกได้แม่
มันพงแต่บัดนี้มันพงแม่มันแห้งเลยหมอน
อืมมันแห้งเนาะ
อืม
ช่างมัน
ตอนบักใหญ่มันนี่พี่น้องเอ้ย
เลยเลยเลยมาเอาหลายๆนี่มันจัง
เอามีดใหญ่ติมีดตัวนี้เอาไว้ซอยผักของแท้เออมีดอันนี้มันสิผักสบายกว่า
มันเหี่ยแม่เราผักจั่งใด
เพื่อเพื่อเดียว
ฮ้วย
รับรองว่า
ของแนวบากบ่ล่ะบาก
มันก็เหี้ยนะกระปอมค่ะ
เอ้อจั่งซี้เนาะ
อืม
ต้องพักให้มุ่นๆเด้พี่น้องเพราะว่าก้อยกะปอม มันจั่งสิเป็นก้อย
ขนาดมุ่นๆนะนี่
ม่วนกินเป็นโตแล้วนะ
<laughs>
ขนาดมุ่นๆพวกน้อยๆ
มันนั่น มันมันแห้งเนาะมันแห้งโพดเนาะแม่
อืม
มันโดดมันผกพี่น้องเราปิ้งแห้งโพดบ่วะ
โอ๊ะบ่หาแนวมาฮ้องบัดอะแบบอันนี้
ไผแหน่เคยกินก้อยกะปอมเนาะทางฝั่งไทยสิเคยกินอยู่บ่ทางนั้นได้ยินเขาว่าเขาเจ้าสงวนได้กะปอมนี่เนาะแม่
อืม
เห็นอ้ายที่เพิ่นมาเพิ่นเอาเมียอยู่บ้านบ่าวน้อยนี่เป็นคนไทยเนาะเพิ่นว่าซื้อโตกะปอมนี่โตละร้อยพู้นมั้ง
อืม
แม่นบ่
อื้อโตละร้อยเขาซื้ออยู่ไทยหั้นเขาเป็นสัตว์สงวนเขาบ่ให้
เขาบ่ให้ขาย
เออเขาบ่ให้กิน
มันอึดบ่จักเนาะ
อื้อเขาสงวนแล้วมันมันก็อึ
ทางเราบ่อึด
เป็นบางพื้นที่
มันสิเป็นบางพื้นที่เนาะข้อยว่าเนาะ
อือ
อืม
อาจสิเป็นแถวตัวเมืองเขาก็บ่ให้กิน แต่หาก
อืม
บ่มีขายตามตลาดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเขาบ่บ่ให้ขาย
<laughs>
บ่เคยเห็นเนาะอยู่ตามตลาดป๊าดน้อยๆ <laughs> เฮ็ดตอนจั่งซั้นได้กินได้
โอ้ยข้อยอยากก้อยเป็นโตเด้อนะข้อย <laughs> นี่มันจึงยำง่าย
โอ้ย
<laughs>
ใจง่าย ผักไว้ไว้
ผักเบิ่งแม่
เออผัก
มันเต็ดเฮาผักอ๋อ ก็เต็ดเนาะแม่
ไหนมันเตะ
มันบ่คือผักอัน น่ะ
กินกับผักอีหยังนี่เนาะก้อยกระปอมนี่
ผักกระโดน
บ่
คือกันกับก้อยไข่มดแดง
เออผักกระโดดเอ้ยตาย สายลูกถูก
ยัง
<laughs> โอ้ยเต็ดหล่องล่องมา
มันบ่เข้า
มันไปแล่นน้ำอ่าว
เอาเอา
ไปน้ำหนาบ่าว
จะมาแต่ไสลูก นะ
สบายดีแน่โด สบายดีแน่โด
สิเป็นกินกินเป็นอยู่บ่แนวนี้
จะมาแต่ใจดุ เอามะม่วงมาย่ำใส่นี่เด่น
เออเอาอันนั้นมาตั้งไป เบิ่งข้อยสิตั้งไปจะไปกินไป กลับมาถ่ายอันวิธีอันนั้นปานใดเนาะ เพราะว่า
เด้อพี่น้องกินก้อยกระปอมเนาะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ชีพหน่อยได้อนี่กินหน่อยได้อนี่
ก้อยไข่มดแดงกับก้อยกระปอมพี่น้องยามแลงเนาะ
ตอนม่วงขึ้นใหญ่จะกระดอก
<laughs> นี่พี่น้องนี่ สาเกเอาดึกเบิ่งซีมเบิ่งให้อ้ายเบิ่งเบิ่ง
เอาบ่ แซ่บเนาะ
บ๊อบบี้ก็มาเนาะ ทางไหน คักอยู่บ่เอาให้สาวเกยุกคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งก่อนดิ
ข่อยสิบ่กินหลายเด้อข่อยสิไปแล่น
อื้อหือ
ขยะมันอันนี้
แซ่บบ่ ไปกินก่อนไข่มดแดงก่อนพี่น้องกินข้าวแรงเลยเนาะ
เริ่มออกกำลังกายได้เดี๋ยวนี้
ดิ
เราเป็นโรค ตายไว้ บอกเขากูว่า ให้เคยเห็นก็ไม่ออกก็กู
เอาเอามาย่อให้พ่อมึงหาจาน
ไปกำหนดนะ กูมาออกกำลังกาย
โอ้ไผ่ยังมึงได้มึงปีกยังดิ
บ่แม่นว่าทุนกูสิไปแล่นมันกันแน่นท้อง
จานนี่กะ
มันไปแล่น
ก้อยกระปอมกับก้อยไข่มดแดงพี่น้องสองอันเนาะ
โอ
พอดี้
มื้อนี้ขอบใจน้ำสาวเกนะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
น้องเกเอาอันไข่มดแดงมาให้
เอามาให้เนาะ
ไข่มดแดงมาให้ก่อน
<laughs> นะหักหลายพี่น้องเอ้ย กินให้มันอิ่มนะจ้าแบบ เอาไข่มดแดงมาให้บ่ได้กิน มาหน่อยนะ
พอแล้วข้อย
หึ
สิไปแล่นได้ยามมันจุกกินหลาย
อืม
คือการได้หมดโดย
ไอ้สุกเพิ่นออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย
ลดหุ่น มึงลดหุ่น ข้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้ลดหุ่นแต่ว่าข้อยมาออกกำลังกายรักษาสุขภาพซื่อซื่อ
แซ่บบ่เนว ป้าใส่ป่านกินข้าวเองวะค่ะ
กินข้าวเองค่ะ
แต่ว่าเรา
เด่นทันติเนาะ
ช่วงนี้เราปีนี้เราบ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะเพราะมันสิบ่เมื่อยเนาะ แต่ละปียังว่าเราเฮ็ดนา
ยังบอก
กินไหน
นาปีนา
ไปใส่
เท่าเก
ปัง
สิไปแล้ว
สิไปด่ะ สิไปไว้
กระพักกระโดนเนาะเพียงเนาะเนี่ย น้องเกไปเก็บมาบางอย่างนี่ กกตัวเองนี่แหละ
เออ
งามเนาะ
ไปแล่นต่อดีกว่า
น้องนิวสบายดีหรอบ่
อยากกินเป็นยังลูก
สบายดี
เอาซีมก่อยกระปอมมัน
อู้แนวแสบได้นี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ทางต่างประเทศผู้ใดเพิ่นอยาก
อาหารมันนอกมันหน้าห้องพี่น้องก่อยกระปอม
ก้อยกระป๋อมกับไข่มดแดง ก้อยกระป๋อมใส่หมกม่วง
แกบอกมีใครให้คำอันคิดเห็นนั่นดิ
แล้ว ให้ประสงค์
แซ่บแซ่บ
เนาะ
รู้สิลงต่างใจต่างคืน
เจ้าก็เคยเองนั่นอยู่บ่เคยกินอยู่บ่
เพื่อสัง
ก้อยกระปอมนี่
เฮ้ยจ้ะ
เห็นบ่
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ไป
เพื่อน
มาสัวใกล้
อืม
ไปพัดนั่นนะ
เพื่อกินข้าวแรกเลยพี่น้องเอ้ย
อีพ่อบ่อยู่
นอกบ้าน
แล้วก็ไปไส
ไปบ้านตะ
บ้าเอ้ย
นะมาดิ
บ่ว่าอยู่
เขากล้องเลย
ยามมา
พระหรือว่าแบบ
ก็มากินจิบจับจิบจับอยู่เท่าเกกินเผ็ดบ่ไหลบ่
โอ้กินไม่บ่ได้บัด
อืม
อืม เพราะว่าเฮ็ดตอนใหญ่แล้วนี่ก็แซ่บอยู่เลยเนาะ
อืม
มันน่าให้ปิ้งกระป๋อมสุกอะ
ขั้นตอนหน่อยมันมันเป็นคือป่น มันเกาะมันบ่ได้รสชาติมันอืม
แม่นอยู่เนาะ แม่นหั่นแหละ นี่เฮ็ดตอนน้อยหลาย
สำคัญ <laughs> เวลาก่อนกระปอมพี่น้องต้องใส่ขี้มันออกมันเบิด
อืม
ถ้าขี้บ่เบิดมันสิคิวเพราะว่ามันกินแมงไม้แมงตอก มันกินไปทั่วที่
แล้วก็ คันตัวใหญ่ก็เอาเกล็ดมันออก
อืม
ตัวน้อยค่ะ มันเกล็ดมันบ่ใหญ่เฮาไว้ได้เด้อ
เดี๋ยวนี้เผ็ดๆอืม
แซ่บ ใส่ปานให้แม่นี่จ้ะ
เอาล่ะพี่น้องครับมาค่ำเลยเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่เห็นพี่น้องเอ้ยครับค่ำมืดตื่นตาแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้องก็ขอบใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่มาติดตามชมคลิป
เพิ่นก็อยู่บอกขอบใจเรื่องได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
จนจบคลิปเนาะเห็นนะ พอกันคลิปหน้ามื้อนี้ก็แซ่บๆก้อยกระปอมแล้วกันแล้วก็ก้อยไข่มดแดง
ไข่ความไข่มดแดง ขอบใจน้องเก้เนาะ
ขอบใจน้องเคนแซ่บอยู่วะฝีมืออ้ายแซ่บอยู่วะไข่มดแดง
ใจน้องเกได้ได้
เอาไข่มดแดงมาสู่
งาม
เพราะว่าอยากกินแต่ว่า
พอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย